คุณผู้ชมครับเกม Call of Duty มีปืนเพนบอลแล้ว <laughs> ถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมลองดูกระสุนใน magazine ฮะโอ้โหยิงออกมาเป็นลูกกระสุนสีครับยิงแล้วแบบสีติดตัวศัตรูด้วย อืมมาดิโอ้โหตัวส้มอ่ะ เอาดิ มาดิขอเพนบอลอัดหน้าหน่อย <laughs> คุณผู้ชมดูนะฮะ <laughs> แชมป์ไว้ นี่แอคได้แอคได้ยี่สิบหก kill ครับมันมันจัดโหมดนี้คุณผู้ชมจำนิรันดร์ได้ไหมครับที่เป็นโอเปอเรเตอร์ตัวละครคนไทยพอดีผมไปเห็นนะครับว่าแกมี skin ตัวละครใหม่เข้ามาเป็นอันนี้เป็นชุดที่เขาใส่เล่นเพนบอลกันฮะเห็นแว็บแรกเลอะๆแบบนี้นี่ไม่ใช่ช่างทาสีนะครับโอ้โหมีสะพายกระเป๋าเป้นะมีชื่อทีมข้างหลังด้วย Lion Paintball King ใส่ถุงมือนะฮะสนับโคงสนับเข่านี่เอาไว้สไลด์ในสนามโอ้โหโคตรเป๊ะบอกเลยถ้าไม่ใส่นี่เข่าแหกครับผมใส่หมวกป้องกันใบหน้าอย่างดีที่ชุดเกราะนี่มีกระปุกกระสุนสำรองด้วยแต่เอาจริงๆสองอันนี่มันไม่น่าพอครับผมเห็นเขาพกกันทีสี่ห้าขวดวนรอบเอวเป็นงูสวัสด์เลยฮะบอกเลย bundle นี้โคตรเจ๋งคอนเซปต์ดีน่าโดนมากและที่สำคัญโคตรถูก หนึ่งพันแปดร้อย ซี พี ประมาณห้าร้อยกว่าบาท bundle อื่นๆในร้านค้าเนี่ยมันจะเฉลี่ยประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน แต่ bundle เพนบอลเราแค่ห้าร้อยครับเฮ้ยทำไมมันถูกกว่าเพื่อนวะสิ่งที่จะได้ก็จะมีนี่ครับตัวละครคนไทยนิรันดร์เนี่ยใส่ชุดไปเล่นเพนบอลนะ <laughs> กระบอกแรกที่เราจะได้นะครับ submachine gun ซี ไนน์ ปักยา นี่ไงปักยาปักยา อ่าสองตัวดิครับ <laughs> ทหารบ้าเลยโดนปืนเพนบอลยิง <laughs> เฮ้ยเขาทำเหมือนปืนเพนบอลมากครับเนี่ยมีดมีดถังแก๊ส ซี โอ ทู ตรงด้ามด้วย นี่ดู magazine ครับเห็นเพนบอลเป็นลูกๆฮะข้างในเออทำออกมาสวยดีครับและอีกกระบอกหนึ่งจะเป็น Assault Rifle Cypher ศูนย์เก้าหนึ่งครับ โอ้ย <laughs> วู้ โดดมาอย่างนี้ตัวส้มไปเลยดิหนูกระบอกนี้ก็เป็น magazine ใสเห็นลูกกระสุนข้างในเหมือนกันครับโอ้สวยและถ้าไม่ตายสไลด์ตัดขาครับโอ้โหแล้วยิงอัดหน้าไอ้ แล้วตอนยิงอ่ะมีกอกลูกกระสุนเติมไปด้วยกอกไปยิงไปนะฮะเขาทำเก็บรายละเอียดดีแล้วเนี่ยผมเคยดูแข่งเพนบอลเขาอย่างนี้เลยแบบยิงไปกอกกระสุนไปสมมุติร้อยลูกนี่เติมเข้าปืนอยู่ห้าสิบที่เหลือลงพื้นหมดเลย <laughs> ล่วง แล้วก็ได้ emote ตัวละคร ยิงเพนบอลขึ้นฟ้ากลางร่มหมุนตัว โอ้โห ทำเพื่อได้พวงกุญแจห้อยปืนถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับ bundle ราคาห้าร้อยกว่าบาทได้ปืนสองกระบอกได้ตัวละครแบบสวยๆ จัดไปดิ Treasure Pack Paintball นะฮะขอมาดูปืนกันก่อนนะครับกระบอกแรก ซี ไนน์ หรือว่า เอ็ม พี ไฟว์ นี่เดิมๆแล้วนี่ปืนเพนบอลของนิรันดร์ฮะ <laughs> มาขอลองยิงดูหน่อยนะครับนี่ submachine gun เอ็ม พี ไฟว์ เฮ้ย แล้วทำไมมันเห็นเป็นลูกเก้ามมวะน่ะโอ้โหนายนี่เนียนเหลือเกินในแม็กนี่เห็นเป็นลูกเพนบอลเนี่ยแต่พอดึงออกมาเป็นลูกเก้ามม อันนี้จะแอบเอาปืนจริงเข้าสนามหรือไงเนี่ยฮะ โว้ เอฟเฟกต์สวย นี่ฮะ ยิงแล้วแบบสีติดตัวศัตรูด้วยเอฟเฟกต์กระสุนเพนบอลนี่อย่างได้อะดูดิ เนี่ยสมมติศัตรูใส่ชุดดำใส่ลายพรางอะไรเงี้ยเจอยิงเพนบอลเข้าไปสีติดอีกกระบอกหนึ่งนะครับไซเฟอร์ศูนย์เก้าหนึ่งเขาใส่ scope สามมาแต่ว่ามันแต่งดูยิงระยะไกลไม่ได้เลยครับเดี๋ยวต้องลอง test ดูนี่แต่สีสวยนะ สีแบบของเล่นของเล่นนะฮะ โอ้แต่นิ่งมาก แต่ damage เบาอะ รู้สึกใช้หลายนัดมากกว่าศัตรูจะตายพี่นิรันดร์ของเราพร้อมไปเล่นเพนบอลแล้ว <laughs> ชุดก็ถือว่าโอเคนะครับมันไม่ได้แป๊ดไม่ได้เด่นมากอะไรขนาดนั้นมันยังมีโทนดำๆเยอะซะมากกว่าด้วยซ้ำเดี๋ยวจะมาลองเล่นโหมดใหม่กันนะครับ Havoc Royale เฮ้ยโหมดอะไรวะเนี่ย ว้าย อะไรวะเนี่ยในทีมเรา ตัวอะไรเนี่ยโค้ช โอ้ สามตัว โอ้โหปั่นแน่นอนนะตาเนี้ยไม่ธรรมดาอือหือไม่ธรรมดาลงไหนเพื่อนอ๋อ อ๋อมันเป็นด่านเล็กเหรอ มันไม่ได้เปิดให้เล่นเต็มด่านนะครับเปิดพื้นที่เล่นนิดเดียวเอง ไปไหนอะเพื่อนไม่ได้ mark เลยโอเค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  เอ้าไอ้บ้าเอ้ยตก มีคนอยู่ข้างบนครับ Headshot damage increase คือตอนนี้ยิงหัวแรงขึ้นเหรอ นี่ไง ไอ้บ้าหัวเป็นแตงโมหัวเป็นแตงโมคุณผู้ชม อุ้ยยิงแรงแรงจัดโอ้ยต่อไปอีเวนต์ใหม่แล้วครับ ไอ ซี ยู Advanced ยู เอ วี Always Active ก็คือตอนนี้เรารู้เลยว่าตอนนี้ใครอยู่ไหนบ้างในแผนที่นะฮะมันขึ้นใน map หมดเลย เพื่ออะไร เขากลัวผู้เล่นไม่ยิงกันเหรอฮะตอนนี้มีมีคนใต้บ้านผมด้วยถ้าเห็นในแผนที่นะ เอ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาก็ลงไป โอ้โหหัวส้มไปดิหนูเพื่อเราไปยัดตึกดีกว่าขึ้นตึกหน้าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องหนีครับผมเพื่อนขึ้นบนมันไปข้างบนกัน let's go ไปจ้า มาป่ะมาป่ะมีใครมาป่ะ อะไรอะ Kill and loot to increase bomb timer bomb timer คืออะไรอะไรคือ increase bomb timer
Stay sharp.
โอ้โหโอ้โหเข้าใจแล้ว bomb คืออะไรไอ้บ้า reload โคตรเร็ว ผู้ชมมันคืออะไรวะ โอ้โหใส่เกราะไวด้วยอย่างเฟี้ยวอ๋อถ้าไม่ยิงภายในห้าสิบกว่าวิเราจะตายใช่ไหม คือเราต้องไล่ยิงเรื่อยๆอะดิ โอ้โหตายคู่ยังงงๆอยู่นะครับว่าโหมดนี้มันเล่นยังไง <laughs> แต่มันว่ะโอ้โหนัวจัดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนเรานี่สายใจเย็นโอเคดีมากจะได้ไม่มีใครตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อน <laughs> แล้วเหมือนว่าใครโดนยิงมันจะกลายเป็นระเบิดอะเมื่อกี้ผมยิงศัตรูตายแล้วผมโดนแรงระเบิดแล้วตายด้วยน่าจะลงไม่ได้แล้วตึกนั้นศัตรูยึดครองไปเป็นที่เรียบร้อย ต้องไปตึกอื่นครับมาตึกนี้แล้วกัน คือถ้าไม่ยิงอ่ะก็ต้องเปิดกล่องดูนะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเมื่อกี้เปิดกล่องแล้วมันจะเพิ่มมาสิบวิครับเฮ้ยใครสั่งระเบิดลงใส่ผม โว้วโว้วโว้วมีคนสั่งระเบิดลงอ่ะ นั่นไงตายหนึ่งโอเค เฮ้ยตอนนี้เป็นอีเวนต์ใหม่แล้วครับ Increase Kill Streak อุ้ย snipe ยังยิงใส่ผมอยู่เลย มาดิขอสไลด์ยิงเพนบอลหน่อยนะ <laughs> วงบีบไปสถานีรถไฟว่ะ อ๋อต้องซื้อเพื่อนต้องซื้อเพื่อน โอเค ตอนวงท้ายเพื่อนน่าจะเกิดไม่ได้ฮะ เอ้า เอ เอฟ เค เฉยไปเพื่อนเข้าวง เฮ้ย sniper ยิงใส่ผมอีกแล้ว อ๋อข้างบน โอ้โหโดนอีกตัวยิงยิง snipe สองตัว โอ้โห งานหยาบเลย เอ้าเพื่อนก็โดน snipe เหมือนกันอ่ะดูนี่มันจะจบยังไงหมดเนี้ยคนนี้ kill ไปยี่สิบเอ็ดตัวครับพี่แกก็โหดเกิน นั่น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  เอาทีงี้ยิงไม่ได้ ไกลๆอะไรยิงโดนเชลถ้าเล็งผมอะตัวใกล้ๆได้ยิงไม่โดนอะ โอ้โหสองมาตรฐานวะ <laughs> พอเป็นน้องอาร์ตได้ยิงแม่นเลย ยิงคนอื่นนี่ยิงไม่โดนเหลือสิบสองคนครับสามทีม สี่สี่สี่ เขามีแต่สาวสาวๆนี่สี่สี่สี่แล้วอีเวนต์อันนี้คือ Head to high ground avoid the gas ก็คือต้องขึ้นที่สูงนะครับถ้าอยู่ชั้นล่างเนี่ยจะโดนแก๊สพิษ โอ้โหใช้ปืนกลเถอะพ่อระยะนี้นั่นแหละโอ้โห เฮ้ยอยากเล่นบ้างอะวงท้ายๆน่าจะมัน แต่แต่เราโดนพี่คนนี้หวดก่อนนั่นแหละโอ้โหเต็มหัวครับ เดือดเดือดเอาอีก แล้วคือโหมดนี้มันไม่มียิงล้มนะตายคือแตกนี่ไงแตกอีกหนึ่งครับ เฮ้ยโอ้โหมันอยากเล่นแทนพี่คนนี้เลย <laughs> sniper เอช ดี อาร์ ด้วยฮะโคตรแรงหัวเม็ดเดียวครับระวังระวังโอ้โหแล้วเขาอยู่ข้างบนสุดอะ โคตรขี้โกงอะเอ้า <laughs> โดน airstrike ตาย มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาระวัง โอ้โหยิงนิ่มครับผม โอ้โหทำไมไม่ยิงจะรีบเรียกระเบิดเพื่อแน่พอพอตายแล้วเก่งเลยน่าเป็นโค้ชได้เลยผมอะ <laughs> เอาว่ะสี่หนึ่งครับอีกหนึ่งคนอยู่ไหนไม่รู้ฮะวงบีบแล้วด้วย แก๊สก็กำลังดันขึ้นมาครับอีกคน เรียบร้อยโดนแก๊สตาย เฮ้ยโหมดอะไรวะ <laughs> มันวะ นิรันบอกมันวะเอาอีกเอาอีกโอ้ แก๊งชายฉกรรจ์ชุดดำแต่มีคนนึงไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มนะครับ <laughs> ใส่ชุดโค้ทมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย ฟอนแมนลงตึกใหม่ลงตึกใหม่อยากลงตึกอยากลงตึก Let's go อยากเล่นตึกใหญ่ครับผม โอ้โหคนเป็นล้าน มีคนเป็นล้านคน ปล่อยเขายิงกันไปปล่อยเขายิงกันไป ว้ายไม่กล้าโผล่เลย ไม่กล้าโผล่เลย เอาไอ้บ้าตึกข้างๆยิงอีก ชาร์จจำเฮ้ย โดดสูงเฉยไอ้บ้าไอ้ตลกว่ะชาร์จเอาละชาร์จโดดจำ โอ้โห อยากกับซุปเปอร์แมนโอ้คนบ้าคนบอเลยโดดสูงขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเอ้าอุ้ย อู้ อุ้ยกระโดดลงพื้นแล้วพื้นแตกด้วย วู้ดูนะดูนะดูนะนี่พื้นแตกครับผมเจ๋งว่ะ โหมดโคตรปั่นน่ะ เดี๋ยวกลับไปช่วยเพื่อนก่อนขึ้นขึ้นเครนด้วยขึ้นเครน โอ้โหแล้วต้องปีนบันไดอ๋อนี่มีสลิงมีสลิงโอเคไปน้องอาร์ตมาช่วยแล้วครับ โอ้ยาวจัง เครนสูงมาก แล้วจะไปยังไงนี่ไงห้องบังคับเอ้ยกดได้ activate เครนเฮ้ยเครนหมุนได้โอเคน้องอาร์ตมาแล้ว แต่ครับผม โดดเกาะ อือหือเกือบไม่พ้นโอเคโดดไปหาได้ปะ เอ้าไอ้บ้าหมดอีเวนต์พอดีโดดไม่ถึง Make it rain เฮ้ย ไอ้บ้าไม่ต้อง reload ครับกระสุนจะมีตามที่เรามีอยู่ในตัว ไอ้บ้า หวดอย่างเดียวดิมาดิ โอ้โห โหมดสำหรับการบวกนี่หว่าไปเพื่อนไปไปพร้อมกัน นี่ไง เอาหมดอะเอาหมดอะไอ้ระเบิดลงดูคุณผู้ชมผมโดนระเบิดลงกลางหัวเลยเออเรียบร้อยตีลังกามวนหน้าไปหนึ่งทีแล้วเพื่อนไม่เป็นไรอะมอนนอนอยู่ข้างๆน่ะอ๋อคือแต่ละตามันจะสุ่มไปเรื่อยๆอะผมนึกมันจะฟิกตลอดตายตัวนะอีเวนต์อะ อืมไม่ได้อะมันได้แค่เกราะแตก เอาดิแต่ดูปืนเพนบอลเรานะ <laughs> โอ้โหฝากสีสันไว้ทุกที่อ่ะมันล็อกเป้ายาวโอ้โห sniper วอบแวบ วอบแวบ <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่งครับผมโอ้ยโดนเกาะเราอีก อืมสั่งระเบิดลงแล้วกันเฮ้ย ไอ้บ้ามีคนลงข้างล่างมันจะมาเอาผมแน่เลยเฮ้ย โอ้โห สั่งระเบิดลงแล้วนะแกไม่คิดจะหลบระเบิดผมเลยเหรอมันล็อกยาวเลยเนี่ย อือ อยากเอา sniper มาเล่นบ้างเลยอ่ะโอ้โหมดนี้น่าจะมันนะถ้าไม่ติดว่าต้องเล่นปืนเพนบอลนะวงเริ่มบีบแล้วฮะตึกนี้จะเล่นไม่ได้แล้ว ตอนนี้เป็นอีเวนต์ ไอ ซี ยู นะฮะตอนนี้เห็นทุกคนใน map เลยไปเล่นไหนดีวะเนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วกันเออตรงนี้น่าจะพออยู่ได้นะ อยู่ได้อยู่ได้เฮ้ยป้อมปืนใครวะเนี่ย โอ้โหป้อมปืนอย่างแข็งอะ
Squad mates back on station. Good work.
เปลืองเกาะเลยเนี่ย นี่ไงเจ้าของป้อมปืนไอ้บ้าเอ้ยผมโดนอะไรยิงตายวะเนี่ยสุดยอดเพื่อนเพื่อนนี่สายแอบของแท้
Ten remain.
ไม่ไปไหนเลยหยุดแต่ในส้วม
We've got ten squads active in the field.
โอ้ ท้องเสียปะเนี่ยไอ้โอ้โหอยู่แต่ในส้วมก็ไม่รอด <laughs> เอาไงต่อหมูเฮา ตึกใหญ่นี่ไม่มีที่ให้เล่นแล้วนะตรงนี้น่าจะได้นะเนี่ยตรงตรงสันดาวเทียมเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้บ้ามัน มันกลางล่มออโต้อะเมื่อกี้ โอ้โหมันปาระเบิดมาอีกโดนแน่ผมโดนแน่มันปีนแน่ มันปีนแน่แต่มันจะปีนด้านไหนแค่นี้แหละ มันมันพยายามจะปาระเบิดมาใหญ่เลยฮะเอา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  เอาเอาดิเอาเอ้ยมันขึ้นไม่ได้เหรอ มันพยายามจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้กันครับ
Respawns are now disabled.
จริงมันโดดตรงนี้ได้นะ โอ้โหได้หนึ่งได้หนึ่งต้องปาดไปทีละตัว
Move to the safe zone. Gas is moving.
<laughs> คืออะไรเขาแบบเฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะไม่เอาแล้วกัน ไม่มีใครสนใจผมเลยเนี่ยยิงฟรีเลยเนี่ยสองตัวเนี่ยว้าย sniper จากไหนอีกละโอ้โหตึกบ้านใกล้ เรือนเคียง
Enemy advanced U A V is active.
ตึกข้างๆนี่ไง
Enemy moving.
sniper อีกแล้วตัวเดิมปะเนี่ยสีปืนคุ้นๆนะเรา เฮ้ยมันหลายคนเอ้ย หนีไม่ทันน่ะ โอ้โหโดนเม็ดเดียวตายจะบ้าจะบอ เอ้าเกิดใหม่ไม่ได้แล้วไม่น่าไปลงตรงเมื่อกี้เลยผมมีร้านค้าอยู่บ้านร้านค้าก็ไม่มีแล้วโอเคอันนี้อีเวนต์อะไรวะเนี่ยนั่งยองๆ เพื่อ potato form คืออะไรอ่ะเพื่อนลองนั่งยองให้หน่อยดิ อยากเห็นตอนนั่งยองอ่ะเพื่อน เอาวะอีกคนไปบวกเหรอ เฮ้ยไอ้บ้า ไอ้บ้ากลายเป็นโอ้โหกระสอบกระสอบมันฝรั่งฮะ เพื่ออะไรโหมดบ้าอะไร ไอ้บ้าเอ้ยกระสอบมันฝรั่งคนนี้ไม่เอาเลยเหรอคนนี้ไม่เอาเลยเหรอดูอีกคนดีกว่าอีกคนปั่นกว่าเยอะเลย <laughs> ไอ้บ้าเหมือนเหมือนโหมดอันนั้นน่ะโหมดซ่อนหาใน Black Ops อ่ะเอาเพื่อนตายโดน snipe ยิงเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
นั่นนั่นข้างหน้าข้างหน้ายิงมัน เอ
You've made it to the top five.
อ
Five squads
โอ้เขาอยู่กันเยอะนี่โอ้โห หวดยับ
We lost that one, but we'll get W next time.
หวดยับ เอ้าทำไมไม่ยิงโอ้ยสนุกกว่าโหมดเนี้ยโอ้อยากเล่นอีกเยอะๆเลยฮะ แม่มันน่าซื้อ bundle ปั่นๆมาเล่นนะโหมดเนี้ยโอ้โห ผมไม่คิดเลยเนี่ยโหมดใหม่จะเป็นยังไง
Only two left.
<laughs> Showdown everyone get same loadout อ๋อทุกคนใช้ปืนเดียวกันอันนี้เป็นอีเวนต์ใช้ปืนสั้นเหรอ ใช้ปืนสั้นเหมือนกันหมดทั้งเกมฮะ เอาว่ะ มีเสียงใส่เกาะอยู่ข้างบนเหลือตัวเดียวอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยหรือหรืออยู่ในตึกวะนี่ไงนี่ไงนี่ปืนสั้นปืนสั้นโดนสิงปืนไวครับผมสามหนึ่งอาจจะโดนหนึ่งเก็บก็ได้ใครจะไปรู้ครับสามหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอนี่นี่นี่ โอ้โหนี่เอาว่าสองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้วอาจจะรอดก็ได้ครับผมศัตรูแบบไม่ได้บุกพร้อมกันไง มาทีละหนึ่งฮะอีกคนนี่ เรียกได้ว่าชั้นเซียนกว่าไม่กล้าบุกเลยครับ นี่ฮะนี่ฮะเออออกมาโดนระเบิดนะเฮ้ยระวังระเบิดที่พื้นน่ะไปไหนแล้วเขาวิ่งออก อ้อมข้างหน้าเหรอ เอาอีกคนนึงก็โดนวงอยู่ข้างบนครับ ต้องไล่ยิงกันแล้วครับเอาละครับไอ้ โอ้โหโดนข้างบนเก็บครับเม็ดเดียวเท่านั้นสนุกสนานกันไปโหมดนี้เม็ดเดียวฮะดู โดนนัดที่สามครับชึ่งเดียวเรียบร้อยรู้เรื่องได้แชมป์ไป คุณผู้ชมบอกเลยโหมดนี้เครียดๆแล้วมาเล่นนะโคตรฮา โอ้สบายสมองดีมากผมไม่คิดว่ามันจะเป็นโหมดอย่างนี้นะเนี่ยมาแบบสดๆไม่รู้เรื่องเลย
Threat eliminated. Reload.
ว้าว อ้าวกระสุนหมดก่อนก็แพ้ไปหนู ว้าว
Enemy off the board.
ปืนมันดีนะแต่ผมนี่แหละกากเองคุณผู้ชม พูดตามตรง
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
ปืนมันดีนะสองอันเลยอย่างแจ่มอะ
Last squad left wins the match.
รอบนี้วง บีบมาให้เล่นในเมืองอีกแล้วไปครับเพื่อนเพื่อนอุ้ยคนเยอะจัด
Your team leader.
ไม่รู้ล่ะผมเอาเคนก่อนอะ มาอีเวนต์แรก อะไรจัดมา
Enemy counter U A V inbound.
ไอ ซี ยู โอเค
New modifier active.
เห็นทุกคนในด่าน โอ้ sniper สองตัวเล็งผมนะดูดิ <laughs> ลำบากเกินไม่ไหวไปดีกว่า ว้าว เฮ้ย อันนี้คือในตึกเหรอมีคนมีคนมีคนขอกระสุน หน่อย
Final mag.
ศูนย์หมดพอดีเมื่อกี้ โอ้เวีย โอ้โหเพื่อนเพื่อนไปอยู่กันบนนั้นสองคนเพื่ออะไร เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมีคนแจมมีคนแจม เฮ้ย
Enemy dropping into the A O.
ไอ้บ้าเอ้ยกระสุนหมด ไอ้บ้าเอ้ยตกอีกตกอีก เออต้องบวกเรื่อยๆอะโหมดเนี้ยไม่งั้นเบื่อตายเลย เฮ้ยมีคนตกตึกเอ้าตายปะน่ะ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
อืมอย่างชอบอะเวลายิงแล้วแบบสีติดตัวศัตรูเฮ้ยเอาแล้ว อีเวนต์ตัวระเบิดมาอีกแล้วต้องหาคนยิงหาคนยิงโอ้ยข้างบนนั้นอยู่กันตี้หนึ่งอะ ไหวปะเนี่ยอาร์ตเอ้ย สู้ๆ
Enemy buy station incoming. Enemies are dropping into the area.
อืม เนี่ยอยู่ใกล้ๆเราโดน damage ไปด้วยคุณผู้ชม นี่ไงนี่ไง โอ้โหอยู่ในตึกอันตรายว่ะเราเราจะโดนระเบิดตายได้แหละไม่ใช่ว่ายิงสู้ไม่ได้นะ โอ้โหดูดูระเบิดเพนบอลเรา ฉูดฉาดเชียว ว้าย ใครวะเนี่ย ใครยิงเรา
Incoming.
ว้ายเอาอีกแล้ว โอ้โห คือระเบิดแตกใส่หน้าปุ๊บเกาะแตกเลยฮะอ๋อแล้วมันเป็นเพื่อนกันสองคนนี้ อืมโอ้ดูเพื่อนเรา sniper ใจเย็น <laughs> ขอบคุณเพื่อนดีแล้วเพื่อนไม่ไปบู๊เราจะได้เกิดได้เรื่อยๆนะ เพื่อนมีคนลงมีคนลงบนหอสัญญาณเพื่อนระวังน้องอาร์ตมาช่วยแล้ว หมอบทำไมหมอบทำไม เฮ้ย sniper เล็ง
You have reinforcements inbound.
โอ้ yes ไม่ได้อะ sniper สองตัวสู้ยังไงมีแต่ตายกับตาย หาเกาะก่อนหาเกาะก่อนใครวะน่ะทำอะไรอะ
Gas is closing in.
อันนี้พนักงานล็อบบี้เหรอ
Incoming fire.
เป็นพนักงานต้อนรับเหรอเนี่ย พี่ไปยืนทำอะไรตรงนี้วะ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไปข้างบน
New modifier active.
กัน ตอนนี้เป็นอีเวนต์กระสุนไม่จำกัดนะฮะ ไม่ต้อง reload นะครับ
Your squad mate is redeploying.
ขึ้นข้างบนยังไงวะ ตรงกลางนี้เลยไหม ไปเลยใจกล้าหน้าด้านครับผม ขึ้นอีกได้ปะไป
Your squad mate's back on station. Good work.
ไปไงนะจำทางไม่ได้แล้ว มาแจมหน่อยมาแจมหน่อย เฮ้ย สนุกว่ะ เอาฮิปไฟจุ่มๆอ่ะไม่ต้อง reload อ่ะ
The safe zone. Gas is moving. Enemy dropping into the A O.
<laughs> <laughs>
Changing mag.
โอ้ ตานี้มันยังพอได้ยิง ว้าดิวะ ยังแจมอะใส่เกาะอย่างเดียวไม่ต้องโหลดฮะ
You have reinforcements inbound.
รอเลยรอเลยใครจะมา ทำไมระเบิดลงตรงนั้น แปลกๆเฮ้ยมาแล้วมีคนมาแล้ว
Enemy soldier incoming.
เฮ้ยเอาชิ
Gas is closing in. Relocating safe zone.
เฮ้ น้องอาร์ตอยู่ ดีครับเอาอีเวนต์ใหม่เรามาแล้วว่าผมชอบสุดก็ไม่ต้อง
Respawns are now disabled.
reload นี่แหละ
Five squads still operational in the A O. New modifier active.
เฮ้ ยตกใจตกใจ คุณผู้ชมดูนะฮะ ชอบอ่ะ เฮ้ยมีคนมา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 มีมีใครจะลงปะ
Enemies dropping into the A O.
มันแค้นไอ้
Hostile airstrike incoming.
เฮ้ยระเบิดลง ระเบิดลงใครจะเอาผมวะเนี่ย
All squad mates are in the safe zone.
โอ้ยผม
You're losing ground, move it!
ผมชอบ สไลด์อ่ะแล้วกลายเป็นถุงปุ๋ยตลอดเลย เฮ้ยทำไมมันอึดจังวะ
They're on me.
เออหุ้ยตอนกลายเป็นถุงปุ๋ยยิงไม่ตายเหรอโกงเกินนะอย่างนั้นน่ะ
Changing mag.
เหมือนผมยิงไม่เข้าสักทีอ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์อันนี้อะไรวะ อู้เด็ดอะไรไม่รู้เด็ดไว้ก่อน ถุงปุ๋ยมา <laughs> ชอบว่ะ ปั่นดีเฮ้ยแล้วแล้วมันแล้วมันดันล่างได้ด้วยไอ้ <laughs> เอามากองกองกันด้วยปะไอ้ <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋ง ผมกลัวโดน sniper มากเลยตอนนี้อ้าว
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
เฮ้ยเพื่อนโดนอะไรอ่ะโดน sniper โอ้โหตายสองตัวรวดเลยครับวงบีบฮะเราต้องไปตึกนู้นต่อต้องไปเล่นตึกนี้ต่อนี่
New modifier active.
ไงเจอคนละ
L D B R awaiting targeting data.
หนึ่งคน โอเคเพื่อนมา regroup กันตรงนี้ก่อน
Got a ground to cover.
เฮ้ยมันสั่งระเบิดลงใส่เราอะเราสั่งคืนละยันเลยดิ สั่งคืนละยันเลยดิ ลงที่เดิมครับหน้าที่ตรงนี้ ที่พักจิตที่พักใจ เอาไม่ตาย
Reloading.
ผมกลัวโดน sniper ตึกข้างหลังมากโอเคอยู่นอกนอกแก๊ส
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอเคตายหนึ่ง เฮ้ยใครมาวะเนี่ยอย่า นี่มันน้องอาร์ตนะเว้ย เข้าไปใต้ตึกเราแล้ว ตายหนึ่ง
Kill confirmed.
You're the last one standing, soldier.
เอ้าไม่โผล่ไม่โผล่
Survive until your squad can redeploy.
เฮ้ยมันสั่งระเบิดลงใส่ผมอะ
Enemy airstrike in the area.
ขอลงก่อนนะเอ้ย sniper
Loading new mag.
วงบีบวงบีบ ไม่กล้ายืนบนขอบเลยฮะ ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่งโอเค มีใครโดนวงข้างล่างวะ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
ขอกระสุนหน่อย
Precision airstrike available.
โอเคผมเอาไว้สั่งระเบิดลงข้างบนนะ
Requesting close air support.
จัดเลย
You've got gas moving in.
Requesting H O P image.
Ready to commence overflight.
fifteen by.
Bonus qualifier activated.
อุ้ยอุ้ยมีคนโดนระเบิดสองคน โอเคตอนนี้เป็นอะไรวะเนี่ยปืนลูกโม่ห้านัด อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อลูกซองเหรอ
Changing mag.
เฮ้ยไอ้บ้ามันอยู่ข้างบน reload ก่อน
Loading new mag.
มันสองตัวมาพร้อมกัน
I'm hit.
ผมจะอยู่ข้างบนมัน มาเด้มาเด้วู้ ตัวยิงนึง อยู่ไหนลงข้างล่างเหรอ
You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the Warzone. Stay alert. You're in the last two.
เฮ้
Now finish it.
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ว้าวแชมป์ไว
The enemy never stood a chance.
้ เอาไงล่ะ
Nicely done.
โอ้โหนิรันดร์ผู้เล่นเพนบอลอันดับหนึ่งในไทยได้แชมป์ครับผม เอ้
Incoming fire.
ลูกซองเน้นๆท้องน้อยกระจุยครับผมวู้ไอ้บ้าโคตรมัน โอ้ลูกนี้เปิดกล้องอัดหน้าตัวเองดีกว่าอยากเห็น react มามาโชว์หล่อหน่อยโชว์หล่อหน่อยนานๆทีจะได้แชมป์แม่โหมดปกติไม่ได้หรอกมันต้องมาได้โหมดปั่นๆอย่างนี้ <laughs> วู้ นี่แอคได้แอคได้ยี่สิบหกคิวครับมันมันจัดโหมดนี้